Bailey เข้าไปทำอะไรในนั้น ฮะ มันเป็นยังไง มันเป็น มันเป็นยังไงถึงเข้าไปในแคบๆ มันง่วงหรือมันยังไงฮะ ให้ Bailey เข้าไป ให้ Bailey เข้าไปฮะ ฮะ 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 ใคร ใครให้ Bailey เข้าไปในนี้ ใคร ใครให้ Bailey เข้าไปในนี้ ฮะ เดี๋ยวเอาตัวมุดเข้าไป แล้วเขาหนาขึ้นอ้วนขึ้นแล้วเนี่ย Bailey อ้วนขึ้นแล้วนะ Bailey เริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะ Bailey นะ ฮะ Bailey เริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะ Bailey เริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะเนี่ย Bailey เริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะเนี่ย ง่วง นอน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  ดูที่นอนเขา